ได้นิดนึงช้อนทำไมไม่เทลงไปเลยล่ะคะคุณครูคะมันจะได้ตักง่ายค่ะเทลงไปในกระป๋องแล้วก็มันจะได้ตักง่ายค่ะเออ จ้าไม่ต้องไม่ต้องอย่างนี้เลยเทเอาไปใช้เอ่อผง
อ่ะให้อาจารย์ลองชิม
อ่ะ เราให้เธอชิมไงอันเนี้ยนักเรียนเนี่ยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบกินฉ่ำๆก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงอันนี้ ของผอเนี่ยเราก็จะคลุกได้เลยอ่ะเธอมาชิมสิ เธอมาชิม เธอ รสชาติคุณครูอ่ะ
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์แม่กับอาจารย์
ไปเอาช้อนมาต้องออกหวานนำนะหวานนำ
แปดอ่ะแล้วแม่เขาจะกิน
หวาน เปรี้ยวแล้วเค็มน้อยๆนะคะมันจะไปมันที่กะทิ
อืม
นะคะอันเนี้ย ดีหรือยังอ่ะดีแล้วนี่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเรายำสำเร็จรูปนะเดี๋ยวเธอจับใช่ไหม
ใช่
ก็คือ อ่ะอันนี้เราไม่ได้ใส่หมดเห็นไหมคะเราไม่ได้ใส่หมดนะเพราะว่า น้ำไม่ต้องใส่ลงไปนะน้ำต้มอ่ะน้ำต้มที่อย่างเงี้ยไม่ต้องใส่ลงไปนะอ่าอย่างขอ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 งใครเมื่อกี้จะแบ่งให้แม่ใคร พี่ใช่ไหม
ค่ะ
พี่ก็เอาน้ำยำแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งสำหรับนั่นอันเนี้ยเห็นไหมคะคลุกแล้วมันก็ฉ่ำแล้วเห็นยังอ่ะเนี่ยอันเนี้ยเทน้ำทิ้งก่อน
ครับผม
เห็นไหมคะเนี่ยมันได้แล้วเวลาเวลาใส่เวลาเรายำเนี่ยมันก็คือ
อันนี้กินยำได้
ใส่หมูลงไปได้เลย
อ๋อมัน อ๋อไม่เผาไม่มีมีแต่น้ำมันมันไม่มีนั่นหรอกุ้งอะไรก็ไม่ใส่หรอ
อันเนี้ย เนี่ย เห็นไหมใส่หมูลงไปเลยนะคะพวกนี้มันเป็นเหมือนกับอาหารสุขภาพอะมันไม่ได้เน้นเนื้อสัตว์เยอะ
ใช่
นะมันไม่ได้เน้นเนื้อสัตว์เยอะเดี๋ยวไปตักชิมใช่ไหม
ไม่ใส่หมูไม่ใส่กุ้งก็กินแต่ผัก
ใช่ค่ะอ่ะ อันเนี้ย ก็คือก็คืออันเนี้ยพอ
ตกใจอ๋อนึกว่าพาใครเดินมา
อ่ะพออย่างเงี้ยนักเรียนแล้วเวลากินจริงๆอ่ะไอ้ที่เราโรยลงไปอ่ะมันก็คือจะมันก็คือจะเคล้าลงไปในนี้หมดเลย
อ่า
นะคะมันก็จะเคล้าลงไปในนี้หมดเลยเนี่ย ถ้าใครทานที่นี่ก็ก็ยำได้เลยแต่ถ้าหากว่าใครที่เอากลับบ้านอ่ะปรุงน้ำยำถูกใจแล้วมัดใส่ถุงกลับบ้านเผ็ดไม่เผ็ดอยู่ที่คุณเข้าใจยัง
ครับผม
นะคะแล้วก็ใส่น้ำขลุกขลิกเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมใส่ไปนิดเดียวเองน้ำมันก็ออกมาแล้วเห็นไหมคะอันเนี้ยเดี๋ยวเวลาเราจัดจานเราก็เอากุ้งเรียงลงไปแล้วไข่เรียงลงไปแล้วก็เอานี้โรยเวลากินจริงๆก็คือคลุก นะคะคลุกทั้งตัวกะทิลงไปเลยอันเนี้ย
เดี๋ยวจานกินเลย กินที่โรงเรียนกินที่
พอจะใส่กะทิลงไปเลยไหม
กะทิ กะทิใส่ตอนไหนอะอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวหนูราดไป
อ่ะ
นี่ไม่กินนี่หรอ
นะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือคลุกลงไปหมดเลยแต่พอดีของอาจารย์พิษเนี่ยเขาจะจัดจานไงเขาก็เลยจะจะราดไว้บนให้ถ่ายรูปก่อนแต่ถ้า
เพราะว่าอยู่ไอ้
อ่า
เกิดใครกินเลยอ่ะก็คือกะทิเนี่ยประมาณกระบวยครึ่งอ่ะ มันก็จะเป็นน้ำออกมาอีกเห็นไหม
ค่ะ
อ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเน้นน้ำเยอะ ให้มันเข้มข้นแล้วเดี๋ยวมันไปเจอของพวกนี้มันจะมันทันทีเลยอร่อย นะคะเผ็ดไม่เผ็ดอยู่ตัวนี้นะเผ็ดไม่เผ็ดอยู่ที่ตัวนี้นะแล้วก็อันนี้ช้อนหนึ่งอันนี้ประมาณสองช้อนนะคะน้ำมะนาวสองช้อนหรือสองช้อนครึ่งเหลือเหลือก็เก็บไว้ก่อนไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าใครใครกินเปรี้ยวก็ใส่หมดเลยได้เข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดเหลือก็คือเหลือใส่ถ้วยไว้นะ
จ้ะ ค่ะ
เหลือให้อาจารย์ที่เขาใช้ต่อได้นะนักเรียนนะก็ก็อย่างเงี้ยนักเรียนแล้วก็เดี๋ยวเวลาเนี้ยนักเรียนดูสิถั่วมันแค่เนี้ยอันนี้มันแค่นี้คือมันเยอะแล้วเห็นไหม
อ๋อ
คุณต้องไปดูที่เซ็นทรัลแล้วก็ให้นิดเดียวนะชุดนึงเก้าสิบบาทอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้เขาถือว่าให้เยอะแล้ว
ใช่ใช่
อัน เนี้ยแล้วก็เรียงเรียงกุ้งลงไปนะคะ อันนี้อ่ะ